ประชาเด็กๆของเราในอนาคตฝากด้วยนะฮะได้โปรด please นะครับ คารวะท่านจุฬาที่กองเก้านะผมก็จะได้เรียนท่านรัฐมนตรีศึกษา
มือ ร่วมกันเพราะว่าลำพังเราเองนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานของการศึกษาที่ทั้ง4แล้วก็ทั้ง4ด้านรวมถึงทักษะจำเป็นของเราที่นี่จะประกอบไปด้วยทั้งข้าราชการ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสาขาวิชาเอกการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพียงแห่งเดียวนะคะ ซึ่งเวลาท่านไปเห็นท่านอาจจะเอ๊ะต่างกันกับ
จากผ่านการอบรมในครั้งนี้หวังเป็นอย่างวัตถุประสงค์ของจัดโครงการ ท่านวิทยากรและผู้เข้าอบรมโดยเฉพาะท่านผอ.และคณะ
อยู่เลขที่ 111 หมู่ 1 ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางใหญ่ อำเภอบางบัวทอง อำเภอบางกรวย อำเภอไทรน้อย และอำเภอปากเกร็ด มีบทบาทและหน้าที่ดังนี้ จัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะ
ฐานเอกสารต่างๆนะคะ มาให้คุณครู ก็คือเด็กต้องมี บัตรคนพิการค่ะ เท่านั้นค่ะ ถ้าใครมี ใบรับรองแพทย์หรือว่า รองประเภทความพิการนะคะ ก็มีการ คัดกรองของส่วนทางการศึกษาก็มีการคัดกรองประเภทถ้าคุณครูสนใจสามารถเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็มีการซ้อนมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะเรียกว่าของกระบวนการ EI ของเรานะคะ เป็นการประเมินความสามารถพื้นฐานนะคะภาพบำบัดแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดค่ะ มีการประเมินความสามารถพื้นฐานด้าน ทักษะวิชาการนะคะ การฝึกพูดนะ